สวัสดีนะฮะ น้องๆหนูๆผู้ชื่นชอบใน Dandy's World เป็นยังไงกันบ้างกับอีเวนต์คริสต์มาสที่ในตอนนี้ใกล้ถึงช่วงตรุษจีนเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเกมนี้เขาจะมีอัปเดตตรุษจีนหรือเปล่า ไม่น่านะ มันไม่ใช่ <laughs> อีเวนต์สากลใช่ไหมนึกว่าจะได้ขี่มังกรอะไรแบบนี้ <laughs> ส่วนในวันนี้นะฮะ ตัวที่เราจะมาเล่นกันแน่นอนว่ายังคงอยู่ในช่วงของคริสต์มาสนะ และน่าจะเป็นหนึ่งในตัวที่คนชอบมากที่สุดอีกตัวหนึ่งด้วย เผลอๆชอบมากกว่าตัว main ของอีเวนต์นี่อีกมั้งกับเจ้าตัวที่มีชื่อว่า Coal ใช่ไหมไอ้เจ้าตัวหมาถ่านหินอะนี่ไง <laughs> ดูแค่หน้าดิหน้าแบบโอ้แบบไม่เอาอะไรแล้วอะใครช่างบังคับให้พี่มาอยู่ตรงนี้เนี่ย เรามาดูกันดีกว่าฮะ ว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างถึงจะได้หมาหินนะฮะ เริ่มจากนี่เลย 1,500 เม็ดบ๊วยแดง ใช้ค่อนข้างเยอะแล้วนะ กับอีกข้อหนึ่งนะฮะ อันนี้น่าจะง่ายมากสำหรับผู้เล่นเก่า ก็คือการที่ทุกคนต้องมี ticket อย่างน้อย 15 ticket หรือมากกว่า ซึ่งเราเชื่อว่าถ้าเล่นมาสักพักแล้วอ่ะคงมีกันครบแล้วล่ะฮะ เมื่อทุกคนผ่านหัวข้อที่เขา request มาได้แล้ว ก็ไปดูถึง status ของเจ้าหมาถ่านกันบ้างดีกว่า หมาถ่านนะฮะจะมีทั้งหมด 3 หัวใจด้วยกัน ส่วน skill check นั้นมีอยู่ที่ 2 ดาวเท่านั้นค่อนข้างที่จะต่ำเลยนะฮะ ต่อมาคือ Movement Speed และ Stamina อันนี้มีมากถึง 4 ดาวด้วยกัน น่าจะเป็นจุดเด่นของหมาถ่านเลยแหละ ส่วนอันสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดอย่างค่า stealth นั้นมีอยู่ที่ 3 ดาว และค่าความเร็วในการปั่นเครื่องจะมีอยู่ที่ 2 ดาวด้วยกัน สังเกตไหมฮะว่า skill check และค่าความเร็วในการปั่นเครื่องอยู่ในระดับต่ำมาก เพราะแบบนั้นเลยทำให้หมาถ่านจัดอยู่ใน role ของตัวร่อนั่นเองเงี้ยอ้วนกลมบุ๊กขนาดนี้แต่หมาถ่านค่อนข้างวิ่งไวนะ ส่วน ability ของหมาถ่านนั้นก็นับได้ว่าค่อนข้างมีประโยชน์นะฮะ อาจจะไม่ใช่ในด้านของการเอาไปเป็นตัวล่อ แต่มีประโยชน์ในการ support ในการหาไอเทมให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีม และ ability ที่เราพูดนี้ก็มีชื่อว่า Scout นะฮะ เป็นประเภท Active โดยเขาจะเขียนไว้ว่าเมื่อทำการกดใช้ skill เราจะสามารถมองเห็นไอเทมทุกอย่างบนพื้นได้เป็นระยะเวลา 10 วินาที โดยที่มี cooldown อยู่ 100 วินาทีด้วยกัน cooldown ค่อนข้างนานนะ แต่การหาไอเทมได้บนพื้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ช่วยไหม นี่คือหมาถ่าน โอ้ยมึนควรเรียกว่าหมาง่วงไหมเนี่ยโอ้น่ารักมากมีพกกระเป๋าอะไรด้วยอ่ะ แต่หมาถ่านนี่เกี่ยวอะไรกับธีมคริสต์มาสวะที่เราพอจะนึกออกในช่วงคริสต์มาสก็น่าจะเป็นปล่องไฟไหมฮะทุกคน ถ้าเกิดเป็นบ้านสไตล์อังกฤษที่โผล่มาในหนังที่ทุกคนน่าจะพอเห็นนะฮะ ก็คือเขาจะมีปล่องไฟใช่ไหมล่ะ ที่เอาไว้ใช้ก่อไฟกันในหน้าหนาวอ่ะซึ่งส่วนใหญ่เขาจะใช้พวกท่อนไม้แห้งๆเนาะแต่ไม่น่าค่อยใช้ถ่านกันในหนังหรือว่าหลังๆเขาเปลี่ยนเป็นถ่านกันแล้ว อันนี้ก็ไม่รู้สินะและด้วยความที่หมาถ่านหน้าง่วงตัวนี้เป็นสายร่อก็จัดให้ ticket ของเรานั้นเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเหมาะกับหมาถ่านอยู่พอสมควร เพิ่ม movement speed ทั้งเดินและวิ่งอย่างละ 10% ในชั้นคู่และคี่ไม่ดีเหรอ หรือถ้าใครคิดว่ามี ticket combo อะไรที่ดีกว่าที่เราใส่อยู่ ก็แนะนำกันมาได้นะฮะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าในตอนนี้ช่องของผมได้เดินทางมาถึง 10,000 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกันได้ทำการเปิดระบบสมาชิก ระบบที่ว่าจะอยู่ตรงนี้เลยนะ เมื่อทุกคนกดเข้าไปจะมีให้เลือกอยู่3 tier ด้วยกัน ทุกคนชอบแบบไหนเลือกได้เลยนะฮะ เมื่อทุกคนทำการสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ทุกคนจะได้รับนะฮะก็คือป้ายสนับสนุนด้านหลังชื่อของทุกคนเป็นรูปเจ้าตัวนี้เลยที่จะเริ่มตั้งแต่ 1 หางไปจนถึง 9 หาง พร้อมกับอีโมจิที่มาจาก Dandy's World แบบน่ารักน่ารักเลยนะ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะสมัครกันได้เลยนะทุกคน กด skill โชว์สักที นี่ ความเทพในการหา item นี่มันอะไรกัน <laughs> อ๋อเจ้าอ๋อเราเป็นตัวล่อนี่หว่าลืม เอ๊ะเราเดินธรรมดาได้ปะแง่ <laughs> ตัวล่อสายรองที่ไม่ได้เล่นมานาน อีกตัวอยู่ไหนอ่ะโอ้นี่ไงนี่ไงแพมเพิร์ดมานี่มานี่เลย ถามคำเดียวจะโดนงับไหมจ๊ะ เราควรไปล่อตรงไหนอะเราไม่ค่อยได้เล่นตัวล่อเลยอะเอาจริงๆก็ไม่ได้เล่นเลยแหละมันรู้สึกมันจะโดน มันหวาดกลัวแล้วตรงนี้ไหมอุ้ยอ้าวเรียบร้อย เอ้ยเอาไปทำไมวะเนี่ย เอาคืนได้ไหมเฮ้ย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 เอามาคืนให้ได้ไหมถ้าใจดีเอามาคืนให้ได้ไหมการที่จะเป็นตัวล่อที่ดีได้เราต้องรู้นะฮะว่าตูนแต่ละคนมีค่า stealth เท่าไหร่ แต่เราไม่หรอ <laughs> เฮ้ยไปอย่าขอร้องอย่ามาลงตรงนี้ขอร้องเรียบร้อยพี่ชายผมขอโทษอาจจะไม่ใช่ความผิดของพวกคุณ แต่คงเป็นความผิดของผมเอง อ้อย อ้อยอ้อยอ้อยสองทีเลยผมจะไปแล้วจ้ะกด skill ให้กันฮะไม่มีการบริจาคให้เราเหรอโอ้โหเราเป็นตัวล่อเลยนะแม่คุกกี้ขิงตัวล่อที่อาจจะไม่เก่งเท่าไหร่แต่เราก็ตัวล่อเลยนะ มานี่จ้ามานี่จ้ามานี่จ้ามีใครอีกไหมจ้าฮะอันนั้นล่อไงตัวนั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดติดติด ให้ยาให้ยากูปใช่ไหมนะเรามีวิธีล่อกูปยังไงฮะใครเป็นตัวล่อสายหลักสายเด่นตัวเด่นทำยังไงบอกเราหน่อยอยู่ไหมจ๊ะเสียสละหน่อยไหมจ๊ะเราควรเข้าไปในนี้ไหมเนี่ยเราว่าไม่ควรนะแต่เราโลภอะ โอ้โห โยโหเรานี่ไปดูดีกว่างับ เฮ้ยตรงนี้มันได้ป่าวะได้ป่าวะโอ้โห อาจารย์ชุบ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 ชับชุบโอ้โหเก่งสุดๆเฮ้ยพี่แว่นขยายอย่าทำอย่างนั้นขอร้อง อ๋อพี่แว่นขยาย เออผมขอผ่านไปได้ไหม ยากมากกว่าเราจะมาถึงชั้น5ได้เลือดตาแทบกระเด็น นี่แน่บารู มีอะไรไหมจ๊ะอาจารย์นี่เราฝึกมาพอแบบอ้าวอะไรวะเนี่ยใครระเบิดเราจะบอกว่าเราค่อนข้างที่จะช่ำชองกับการเป็นตัวรอดนะฮะอาจจะยังไม่ใช่มือหนึ่ง แต่ก็พอได้อยู่มันควรไปวนตรงไหนวะนี่ไงนี่ไงมุมนี่ไงน่าจะได้นะเฮ้ยเฮ้ยเราเจอไม่เอานะได้มุมแหละข้อดีอาจจะเสียวไปหน่อยหนึ่งกระขาอันเล็กนิดเดียวของเขางิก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 ดูดิยังกระขาตั้งโต๊ะอะแต่ว่ามันก็ไวอยู่นะขนาดกวางยังกวิดไม่ทันน่ะแม่ไม้กวาดนี่แบบว่าเก็บไม้กวาดเลยนะฮะไม่ต้องกวาดพื้นแล้วเดี๋ยวเราใช้หางสวัสดเองงุกงิกงุกงิก ถ้าจะเสร็จมีบอกกันไหมจ๊ะไม่งั้นเดี๋ยว speed เข้าไวหางเราขาดนะ นี่ดูตัววิ่งมันกระโดดด้วยนะเงี้ยเงี้ยเงี้ยกับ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 เอ้ยไม่ใช่นะหมาเงี้ยฮ่าทุกคนก็จะได้ดูแค่นี้แหละมึนหัวกันไหมฮะเพราะมันเป็นตัวล่อนี่นะมันจะไปทำอะไรได้อะมันก็ได้แค่ตัวนี้แหละ วนไปวนมาอุ้ยเดี๋ยวเวลาแล้ว ลองปั่นดูดีกว่าไม่เคยปั่นเลย <laughs> ทำไมมันโดนอีกแล้วขามันแค่นี้ นี่ มันปั่นขึ้นได้ไงอะมันดูเหนื่อยกว่าใครเขาเสร็จแล้วครับทุกคนอุ้ยขอโทษ GTE ไม่ทันโอ้ไม่เอา เราต้องรอดขอโทษนะพ่อนักสืบพ่อนักสืบอู้รอดว่ะ เอายังไงดีล่อต่อดีไหมนะ เอ๊ <laughs> เราเข้าใจเดียวด้วยสิเราเกิดมาเพื่อล่อจะให้เราไปปั่นเครื่องมันก็ยังไงอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ไปไอ้นี่กันดีกว่าฮะทุกคนไปปั่นไง <laughs> ใครจะเป็นล่อเราหัวใจมีอันเดียวเนี่ยเสี่ยงไม่คุ้มเลยอู้มีคนโดนงับอีกแล้วเห็นไหมเกมเซิร์ฟเวอร์แบบนี้มันคือเกมที่เอาตัวรอดบางครั้งก็ต้องหักเหลี่ยมโหดกันบ้างมิตรแท้ไม่มีอยู่จริงหรอกนะแล้วชั้นนี้มันมีตัวอะไรวะ เฮ้ยอย่ามองเราพนันขอโทษนะปะล่าที่ไม่ทำหน้าที่อ่ะขอแป๊บเดียวได้ไหมเครื่องเดียวนะมีตัวอะไรอ่ะอ๋อแม่ไม้กวาดเหรอได้อยู่ทางนั้นอ่ะ มานี่ แม่ไม้กวาดมานี่เลยมาเราไปเล่นกันตรงลิฟต์เสียดีกว่า เออีกตัวหนึ่งคือตัวอะไรอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะอ๋อ มันคือไอ้แคปซูลโอ้โจ้ไปแล้วทางใครทางมาแล้วนะแม่เอาตามมาทำไมอ่ะ ผมมาแล้วครับรอผมอยู่ใช่ไหมครับฮ่าเรานี่มันก็ได้อยู่นี่หว่าทุกคนพอมีหนึ่งหัวใจแล้วเหมือนแบบมันจุดพลังงานติดอ่ะเฮ้ยเอาเพื่อนเรียบร้อยไม่ดูตามมาตาเรือเลยโลภสินะเฮ้ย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 ชึบเฮ้ยชึบเฮ้ยชึบเฮ้ยเฮ้ยได้ไงอ่ะฮะจังหวะตะกี้คิดว่าไปหวันแล้วนะเฮ้ยเราพอจะจำได้มุมนี้ใช่ไหมที่เขาจะใช้ล่อกันเอาบ้างเอาบ้างตามมาเลยเราตูทั้งสองแต่อย่าตามใกล้เกินไปนะกลัวง่าได้เครื่องเดียวแล้ว เราขอเก็บตรงนี้เลยป่ะเอาเทปอะสองก็เอาตอนเนี้ยไม่ได้อะไรเลยอะเขาล่อยังไงให้เก็บของได้เยอะอะทำไมเราล่อแล้วเราโคตรจนเลยทุกคนอะ ไปแล้วฮะอ้อมด้วย นี่สายอ้อมสายอ้อม20 วิเหลือๆมันจะฟาร์มของแค่หน่อยมีเหลืออะไรบ้าง ฮะมีไหมโอ้โหมาเลียพื้นสะอาดเลยนี่ทีมเรามีแม่ไม้กวาดปะเนี่ยไอ้เจ้าเม็ดบ๊วยใหญ่อย่างโบเบตมีสิทธิ์ออกก่อนชั้น20ไหมฮะเฮ้ยถ้าเกิดต้องรอชั้น20แล้วก็ชาตินี้เราจะได้ไหมเนี่ย อุ้ยช็อกโกแลตอีกแล้วเอามานี่ เงียบเอาละเซิร์ฟหลบไปหน่อยครับโอ้โหห้องนี้2เครื่องเลยเหรอขอโทษทีเดี๋ยวให้ป่านนะแค่มาเอาช็อกโกแลตอะไอ้มันเลียมมาเน่มันเลียมไม่จังหวะนี้โดนแน่เราผู้ชวะเฮ้ยรอดอีกแล้วเหรอ อะ <laughs> มันก็ต้องมีอุบัติเหตุกันบ้างดิหาประกันไว้ปะล่ะโยโยโย โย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  โยโยโยเอา อ๋อยังเหลือคนรอดอยู่โอ้โหนึกว่าจะไม่เหลือใครซะแล้วโยโย โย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  เหลือกี่คนเนี่ยจะบอกนั่นเหลือแค่ อันนั้นเหรอไอโอมกรเหรอ ปั่นมันเลยพี่ผมควรไปเป็นสายปั่นด้วยไหมเนี่ยเดี๋ยวไปสะบัดตรงห้องนู้นแล้วกันมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวสะบัดห้องนี้เลย เข้ามาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพร้อมสะบัดนะหมาถ่านจะจุดถ่านแล้วตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดปิ้วฮ่าฮ่าอันนี้ไวสุดแล้วเหรอ <laughs> เราชอบท่าปั่นเขามากเลยอ่ะมันแขนแบบตุ้ยนุ้ยอ่ะ <laughs> โอ้ my god ผมเลิกคนเดียวแล้วครับผมทำยังไงดีครับเนี่ยเราควร ร่างแหลกตรงนี้ดีไหม <laughs> แย่เสร็จแล้วไปดีกว่ามีคนเดียว เกือบไปแล้วความโลภเกือบทำเราร่างแหลกแล้ว จอ มีการดักหน้าลิฟต์ดีนะเรามีประสบการณ์ขอร้องอย่าเป็นยานะขอร้องไม่ใช่ยาไม่ใช่ยาไม่ใช่ยาโอ้ อะไรวะเนี่ยเอายามาทำไมตอนเนี้ย <laughs> ต้องไปต่อเลยใครที่อยากจะเห็นตัวล่อชั้นเซียนอย่างหมาถ่านนะฮะทุกคนต้องไปดูช่องอื่นแล้วแหละ <laughs> ช่องนี้คือ <laughs> ไม่มีประสบการณ์ด้านตัวล่อเลยสักนิดเดียวหรือถ้าใครมีเทคนิคในการเป็นตัวล่อก็แนะนำกันบ้างนะเราเองก็อยากได้เป็นตัวล่อนะเว้ยแต่ว่าฝีมือไม่ถึงฮะ โอ้โหไม่นะเราเป็นตัวล่อมาก่อนนะบอกไว้ก่อนเราวิ่งไวโคตร มันใช่เรื่องที่น่าภูมิใจไหมนะกับการที่เราเป็นตัวล่อแล้วเพื่อนร่างแหลกก็ไปหมดแล้ว ชั้น10เองนะเพื่อนอาจจะเป็นมือใหม่ก็ได้จริงๆเราอาจจะล่อเก่งใช่ไหมฮะทุกคนที่ดูมาเราล่อเก่งเนาะ <laughs> ดูของเลยสิมีของอยู่แถวนี้บ้างไหม เม็ดบ๊วยไม่มียาเหรอนั่นก็เม็ดบ๊วยนั่นกล่องยาปะนะใช่ปะมันเหลี่ยมๆมันกล่องยาเลยทุกคนอ๋อไม่ใช่คือเทป ทำระหวาดระแวงไปได้ไอ้จ๊ะ ไม่เห็นเหรอ <laughs> มันไม่เห็นจริงๆเหรอเนี่ย <laughs> โอ้ หมาฐานอ้วนกลมสุดน่ารักอุตส่าห์เอาตัวรอดจากชั้นที่10มาอย่างยากลำบากพอชั้นที่12ไฟดับซะงั้นแต่ไม่เป็นไรนะฮะในฐานะตัวล่อเราอาจจะชั้นรองแต่ในฐานะสายปั่นเราชั้นหนึ่งนะมีตัวอะไรบ้างแล้วเนี่ยชั้นเนี่ยอย่าโหดนะครับพี่มาบอกกับผมเลยนะผมมันก็แค่ถ่านกลมๆที่เป็นเชื้อไฟแบบเบาบางอะไม่ทำไมมันเงียบเหงาจังเลยอะแล้วพี่เต้ไปไหนหมดอะแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราหรือเปล่านะมันหายจริงๆนะทุกคนหรือว่าเขาไปอยู่ข้างหลังกันหมดแล้วเหรออยู่โซนห้องครัวแน่เลยกินข้าวกันอยู่สินะอะ เฮ้ยจ้าสแคปเหรอโอ้โหอันนี้จะรอดยังไงครับเนี่ย ทำไมฉันไฟดับต้องเป็นไอ้ตัวนี้ด้วยอ่ะมีน้ำมากทำไมอ่ะ โอ้ยนึกว่าอย่าฮิฮิฮิไอ้แท่หมดยังข่าวสิว้าวเหลือไม่กี่ชิ้นเองไม่มีทรงๆเป็นยาเลยส่วนใหญ่ทรงๆเหมือนเทพไม่รู้ว่าเราจะรอดไปถึงชั้นที่15ได้ไหมนะแต่เราจะพยายามนะฮะทุกคนถ้าไม่ได้ขอโทษนะเราเองก็อยากจะเจอไอ้เจ้าเม็ดบ๊วยใหญ่เหมือนกันแหละแต่มันไม่โผล่มาเลยอ่ะ อยากได้ เสร็จแล้วเฮ้ยโอ้ยดีนะเป็นตัวนี้เอาเรามาทางนี้แย่แล้วแย่แล้วโอ้โอ้ยเกือบไป มีตรงนี้ว่ะแล้วทำไมต้องมีตรงนี้อ่ะตรงอื่นตั้งมากมายเฮ้ยชุบโอ้โห เห็นไกลๆนะเครื่องนี้ก็ได้ มันชิวๆนั่นยาปะน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไอเทมที่มองว่าเป็นเทปสืบเป็นยาไอก่อนหน้านั้นมองเป็นยาสืบเป็นเทปขอโทษครับอย่างน้อยก็ปลอดภัยไปเปราะหนึ่งแหละสครับไม่อาจสังหารเราได้เยอะ <laughs> ถึงผมจะเป็นทานที่เชื้อไฟออกจากบางเบาไปสักนิดแต่ก็ใช่ว่าเรายอมแพ้ได้ง่ายๆหรอกนะ เนี่ยไปแล้วเครื่องนี้เครื่องสุดท้ายที่99ไว้ ผ่านไปได้ในที่สุดถึงชั้นที่15แล้ว <laughs> ไม่คิดเหมือนกันว่าจะถีบตัวเองมาได้ขนาดนี้ฮะทุกคนโอ้แพมเพิร์ดต้อนรับกันงี้เลยเหรอเราเพิ่งถึงเองนะเงียบไม่หลุดเลทอีกแล้วว่ะทุกคนมันเป็นไอ้เจ้าตัวผีหลับอ่ะเฮ้ย เอ้าไม่หลุดว่ะ เฮ้ยเดินมาทำไมอ่ะ ไปต้อนรับกันเหรอทำไมดีเขาเดินมาล่ะ เฮ้ยสวัสดีพี่แล้วทำไมพี่เดินตามผมรัวๆเลยอ่ะนี่ไง นี่โอเคปั่นได้น่าจะหมดแล้วนะ โอ้โหไทยกับโลกอ่ะเลียเก่งเหลือเกินไอ้เจ้าหมาตัวนี้ <laughs> ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะแล้วเราน่าจะรอดได้เอ้ามาทำไมอ่ะฮะ เดี๋ยวพี่ตามผมมาทำไมครับเนี่ยเออชาฮุบโอ้ยโอ้โหรอดเฉย เฮ้ยเอ้ยนี่ด้วยเหรอมาเป็นพวนเลยมาดิมา มาแต่แล้วไงอะแล้วไงครับแล้วไงครับแล้วเมื่อไหร่พี่จะหลุดวะผมทำไงให้พี่หลุดครับเนี่ยหลุดไหมน่าจะหลุดแล้วนะ เฮ้ยดักหน้าโอ้โหเกือบไปดีนะประสบการณ์สูงเจอบ่อยแล้วเอ้าเฮ้ยพี่มีตาหลังเหรอเห็นได้ไงอะเดี๋ยว เวลาทุกคนเราจะได้ปั่นเครื่องไหมเนี่ย โอ้ เอ้ยมันตามไม่หยุดเลย ไปแล้วชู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 เอ้ยลื่นเอ้ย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 แอดแอดเฮ้ยเฮ้ยไอผีหลับมันชักจะเกินไปแล้วนะปกติเองตามเตือนขนาดนี้เลยเหรอ สักที ชูไม่เอานะไม่เอาไม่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 แอมเพิร์ดไม่ไม่ไม่